พอใจไหม พอใจไหมรัฐมนตรีศักดิ์สยาม คุณพอใจไหมว่าผมล้างหน้าแล้ว
แปรงฟันด้วยแปรงฟัน
ที่สำคัญ
มันไปไม่ได้แล้วพี่มันเปียก
เอามาดิมึงจะมาวางไว้ทำไม เรื่องอย่างนี้กูอยู่คุกมากูถนัด ผมจะแปรงฟันไว้ให้ด้วยฝากรัฐมนตรีด้วยว่าอย่าเหม็นขี้ฟัน คุณเข้าใจไหมวันนี้เนี่ย นะ บ้านเมืองอ่ะ มันถึงกลียุค เพราะทุจริตคอร์รัปชัน การทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยผมก็หมดหนทางที่จะปราบ มันเข้าไปที่ข้าราชการมันเข้าไปในหน่วยงานต่างๆไม่ว่านักการเมือง ที่จะเอาเงินจากการเมืองกลับเข้ามาในการเมือง
ชูวิทย์แฉข้าราชการนักการเมืองทุจริตประเทศจะเป็นยังไง
เพราะวันนี้เนี่ยผมจะทำให้ประชาชนเป็นใหญ่ ประชาชนจะต้องเป็นใหญ่ในแผ่นดินนี้ให้ได้ ไม่ใช่ข้าราชการไม่ใช่นักการเมืองมันล้วนโกหกทั้งเพ
นักการเมืองข้าราชการโกหกทั้งเพ วาทะเดือดคุณจะมาเสือกอะไร
อันนี้นะ ผมถูฟันแล้ว แต่รัฐมนตรีศักดิ์สยามอาจจะไม่ได้บ้วนปาก ปากเหม็น ก็ขอฝากท่าน ผู้ว่ารฟม.เอาไปให้รัฐมนตรีสมศักดิ์เอาไว้บ้วนปากหน่อยถ้าทางปากจะเหม็น ฝากไว้หน่อยได้ไหม ฝากรับไว้หน่อย น้ำยาบ้วนปาก อ้าว
วันนี้มารับเอกสารจากท่านชูวิทย์ค่ะ
ผมไม่มีเอกสารผมมีน้ำยาบ้วนปากให้
ก็มารับเอกสาร
เอาไปดิ
ก็บอกว่าจะมารับเอกสาร
เอ้าผมไม่ได้บอกให้คุณมารับเลยนี่คุณมาเสือกอะไรคุณมาเสือกอะไรผมไม่รู้
ก็เห็นบอกว่าจะมีเอกสาร
ผมบอกคุณเหรอว่าผมจะไปยื่นเอกสารผมจะไปยื่นให้นายก
กลายเป็นวาทะเดือดสำหรับนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์บุกกระทรวงคมนาคมหลังออกมาแฉเรื่องการทุจริตรถไฟฟ้าสายสีส้มขณะที่กำลังล้างหน้าแปรงฟันพร้อมกับเตรียมน้ำยาบ้วนปากให้กับรัฐมนตรีคมนาคมนายศักดิ์สยามชิดชอบได้มีการปะทะคารมกับเลขารัฐมนตรีคมนาคมที่มารอรับหนังสือครับเรื่องนี้ผิดคาดนายชูวิทย์บอกอย่ามาเสือกทำเอาหลายคนที่ได้ฟังแล้วต้องถึงกับอึ้ง
คุณชูวิทย์คะตกลงเอกสารที่ว่าหลักฐานนี้มีไหมคะ
ทำไมจะไม่มี
แล้วทำไมวันนี้ไม่น่าจะเอามาเราจะรอดูพร้อมกันเลย
โอ้มีแน่นอน แล้วทำไมผมต้องให้คุณเป็นใครอ่ะ
เหรอคะ มาทำข่าวค่ะ
เอาไปทำข่าวเอาคุณไปทำข่าวเดี๋ยวคุณก็ดูผมหน่อยดิ นี่ไงพอใจป่ะ
ใจเย็นใจเย็น
พอใจเปล่าไม่เย็นจะเย็นเรื่องอะไรเงินในกระเป๋าคุณโดนดูดอยู่เนี่ย ผมมาปกป้องเงินในกระเป๋าคุณนะ
ที่บอกว่าจะ
คุณอย่าเข้าใจผิดนะผมจะบอกคุณก่อนขอให้ตรวจสอบกรณีการคัดเลือกเอกชนเข้าร่วมลงทุน ผมจะบอกให้ ไอ้ประเทศบ้าเนี่ย มันมีอยู่คำเดียว ไอ้กระทรวงนี้ก็มีอยู่คำเดียว คือล็อกสเปค
ซึ่งก่อนหน้านี้นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ได้มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวพร้อมกับป้ายไวนิลในการทุจริตการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มโดยนายชูวิทย์อดีตนักการเมืองออกมาเปิดโปงทุจริตรถไฟฟ้าสายสีส้มโดยเปรียบเทียบว่าเป็นสถานีรถไฟฟ้า5สถานีซึ่งแบ่งเป็นสถานีต้นทางโกงสถานีทุจริตสถานีหัวสถานีทอนและสถานีปลิว ทุกครั้งนะครับที่นายชูวิทย์ออกมาแถลงก็จะเป็นที่จับตามองว่าต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นโดยนายชูวิทย์บอกว่าเรื่องนี้มีการล็อกสเปคแน่นอนมีเงินทอนและทอนจำนวนมากแต่ก็ไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนทุจริต
นะล็อกตรงไหน รับเหมา ว่ารับเหมาตัวซ่องรับเหมาเป็นระบบรางระบบอุโมงค์ในประเทศไทยเท่านั้น ก็ทำอย่างกับประเทศไทยนี่ค้นระบบอุโมงค์มาเป็นคนแรก ก็มันมีกี่เจ้าที่ทำเสร็จก็มีอยู่2เจ้าเองคือ ITD กับอิตาเลียนไทยกับช.การช่าง เห็นไหมแล้วคุณก็เอาไออิตาเลียนไทยเป็นคู่เปรียบเทียบกับช.การช่างแต่ไอ BTS ออกไป อ้าว คุณทำงั้นเพราะอะไร ตอบดิ เพราะคุณจะเอาช.การช่าง แล้วอิตาเลียนไทยอ่ะก็แม่งเสนอตั้งแสนกว่าล้านมันเอาเงินผมตั้งแสนกว่าเนี่ยผมจะให้ไปได้ไงเขาก็ด่ากันชิบหายมึงเสนอซีซัวไปเลย มึง เอา 70,000 อ่ะจบ 70,000 แล้ว 70,000 เนี่ยมันทอนเท่าไหร่ ผมถามแค่นั้นผมไม่ได้บอกว่าใครรับผมยังไม่ได้บอกเลยรัฐมนตรีรับร้อนตัวทำไมไอ้อย่างนี้มันกินปูนร้อนท้องกันทั้งนั้นน่ะ